สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Chaya trip อยู่ที่วัดอู่ตะเภานะคะ ตำบลอู่ตะเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทค่ะ ทุกคนพอดีว่า เนี่ยอยู่วัดอู่ตะเภาตรงนี้คือเป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านเลยนะคะ ทุกคนก็เลยพอดีเห็นเขาติดไฟทางเข้าไงก็เลยแบบเออลองขับรถเข้ามาดูปรากฏว่า เขาเริ่มเตรียมงานสำหรับลอยกระทงพรุ่งนี้นะคะ มีวันที่สี่วันที่ห้าค่ะ ทุกคนเห็นเจดีย์นั้นไหม เจดีย์ริมน้ำนั้นไหมคะ สวยมาก อันนี้เขาเตรียมงานเตรียมความพร้อมค่ะสำหรับพรุ่งนี้ก็เลยแวะมาดูสักหน่อย เดี๋ยวพาไปชมสถานที่บริเวณที่เขาจะลอยกระทงกันนะคะ ร้านนี้ขายอะไร อ๋อ น่าจะเป็นร้าน น่าจะเป็นร้านอะไร ร้านก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวจริงๆด้วย ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปดูนะคะ อันนี้แม่น้ำก็จะเป็น เอ่อ น้ำ ทุกคนสวยไหม ข้างหลังนี้จะเป็นคลองอนุสาสนานันท์นะคะ โอ้ทุกคนสวยมากเลย สีทอง เจดีย์สีทองค่ะ สวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตรงที่เขา เอ่อ เป็นจุดลอยกระทงนะคะ อันนี้ก็จะทำเป็นฉากไว้สวยมากค่ะ บริเวณที่เราชม อุ้ย วันนี้ฝนตกอะทุกคนก็จะแฉะๆหน่อยเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้มีลิเกด้วยนะคะที่นี่ สวยมาก นี่ ลอยกระทง สืบสานวัฒนธรรมประเพณี มีทอดกฐินลอยกระทงด้วย ทุกคนสวยมากเลย เดี๋ยวไปดูว่าตรงนี้เขาจัดยังไง อันนี้สวย อุ้ยคันนี้เขาปูสแลน เป็นจุดถ่ายรูป อุ้ย มีมัน มันสำปะหลังทุกคนตกแต่ง อุ้ย น่ารักสวยๆ ธรรมชาติ บ่งบอกถึงสินค้าเกษตรของที่นี่ด้วย มีมะพร้าว มีมะพร้าวน้ำหอม อุ้ย ทุกคนมีมัน มันตะเภา มัน แต่บ้านเรียกว่า มัน มันเผา มีมันแก้ว ไม่ใช่มันเผา <laughs> มันแก้วค่ะ มันแก้ว มันแก้ว แล้วก็ส้มโอ ส้มโอขาวแตงกวา สับปะรด แตงโม ฟักทอง ฟักเขียว ว้าว อันนี้ก็จะเป็นสินค้าเกษตรนะคะ สินค้านี่จะเป็นหลักนะ เป็นสินค้าเกษตร อาหารผู้บริโภคนี่ ธกส นี่ทุกคนนี่เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ สวยนี่ นี่ก็จะเป็นปุ๋ยยาพวกเคมีภัณฑ์เนาะ แล้วก็ตรงบริเวณที่จะลอยกระทงก็จะเป็นแม่น้ำตรงนี้นะคะทุกคน เห็นไหมคะ แล้วเขาก็จะมี จัดโซนสำหรับให้เราเถอะพาไปดูนะคะ นี่ทุกคนมีกระทงยักษ์อุ้ยตายละ นี่ทุกคนพรุ่งนี้น่าจะมีไฟตรงนี้อีกรอบหนึ่งเนาะ ตรงนี้ล่ะค่ะทุกคนที่เขาจะลอยกระทงแต่ว่าวันนี้ยังไม่เปิดไฟตรงนี้น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละ นี่มีกระทงใหญ่ด้วยทุกคนสวยมาก สวยๆเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ชาก็จะมาลอยกระทงที่นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศก่อนวันงานหนึ่งวันนะคะวันนี้ก็วันที่สามค่ะสามพฤศจิกายนนะคะอันนี้ด้านหลังเจดีย์ค่ะ สวยมาก อันนี้อะไรอ่ะทุกคนอ๋อขวดน้ำ เขาทำเป็นสายไว้ฉันไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะคะว่ายังไงเพื่อสิ่งใดแต่ว่าน่าจะมีวัตถุประสงค์ บางอย่างเนาะ ไม่แน่ใจเพราะอะไรแต่ว่าแต่วันนี้เขายังไม่ได้เปิดไฟตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้น่าจะเปิดไฟ อันนี้จะเป็นแม่น้ำที่คลองอนุศาสนานันท์นะคะ สวยมากค่ะทุกคน เป็นมีงานทำบุญด้วยล่ะค่ะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เขาเอาทราย เอาทรายเอาทรายบุกมาเท เพราะว่าพื้นมันจะแฉะๆนะคะอันนี้น่าจะเพิ่งเพิ่งเอามาเทวันนี้มั้งค่ะ เพราะปกติมาจะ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 ไม่ได้เททรายนะวันนี้มีทรายแหละเพราะว่าป้องกัน ป้องกันแบบว่าถนนมันแบบมันมันจะแบบแฉะๆเนาะฝนมันตกเนาะทุกคนนะนี่ก็เอาทรายมาปูเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีลิเกด้วยละค่ะทุกคน โอเคละอันนี้ที่บรรยากาศที่วัดอู่ตะเภานะคะซึ่งจะมีงานลอยกระทงพรุ่งนี้นะคะ สวยงามมากทุกคนสวยงามมาก โอเคค่ะทุกคน โอเคเชียร์ทิพย์ขอปิดกล้องไว้ตรงนี้นะคะ ภาพสวยๆตรงนี้เอาไว้พรุ่งนี้วันลอยกระทงเชียร์ก็จะมาลอยกระทงที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะสุขสันต์วันลอยกระทงนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ